ครับ ทานข้าวกับแกงขี้เหล็ก ครับขี้เหล็กเก็บมาจากต้นหน้าบ้าน เอามาต้มน้ำ ครับต้มน้ำเพื่อให้คลายความขมไปต้มน้ำเดียวพอ นะครับ ใส่ มะเขือเปราะมะเขือพวงลงไปเพื่อให้ดูดความขมไป นะครับแล้วก็เอามาแกงเลยครับแกงกะทิ อืม ไม่เหมือนไปซื้อเขาหรอกครับเพราะว่า เราไปซื้อเขา แกงขี้เหล็กเขาจะไม่เป็นใบอย่างเรานะครับเพราะว่าเขา เขาต้มเขาเคี่ยวเขางวดมาหรือเอา ขี้เหล็กเก่ามาทำแต่เราเก็บจากต้นมาทำเลยครับ เก็บมาสดๆจากต้น ยอดอ่อนยอดแก่ แล้วแต่เราครับเลือกเอา ต้มน้ำเดียว ก็คลายความขมลงไป ใส่กะทิลงกระทะ เติมน้ำ นะครับ แล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงนอกจากซื้อมาเราก็ตำโขลกเองหอมกระเทียมพริกแห้งพริกสดโขลกลงไป แล้วอีกอย่างที่ชอบก็คือ กุนเชียงครับกุนเชียงทอดเอามาหั่นชิ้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 น อืม บางคนก็แกง ขี้เหล็กใส่ปลาป่น ใส่เนื้อใส่หนัง เราใส่กุนเชียงครับอร่อยเหมือนเดิม หอมจริงๆครับพี่น้องครับอร่อยอร่อย กินเป็นยาครับขี้เหล็ก อร่อยอร่อยไม่ขมเลยครับขอบอก สุดยอดครับอร่อยครับ